สานต่อความระทึกกับการเก็บขยะบนดวงจันทร์ แต่นี่เราจะไปเก็บขยะใต้ทะเลลึกกัน กับการผจญภัยที่จะค้นพบสิ่งมีชีวิตที่โลกไม่เคยหาเจอมาก่อน เราจะเจอขยะใต้น้ำเยอะไหม และจะปลดหนี้ทางบริษัทได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โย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  โอ้ย ดูเหมือนว่าบริษัทนี้เนี่ยจะให้เรายืมเรือดำน้ำมาเก็บขยะใต้ทะเลด้วยนะ
โอ
โอ้
โอ้ดีจังอ่ะ
้
โฮ เขารวยเนาะ ให้ยืมเรือดำน้ำด้วยอะ
ทำไมรวยจังอะ
มีเครื่องเปล่ามีเครื่องเปล่าเรือดำน้ำลำนี้มีเครื่องเปล่า
อืม ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆก็คือเราจะต้องปลดหนี้บริษัทด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยไปทำชักโครกพัง พี่กิตอะไปนั่งภาษาอะไรชักโครกมูลค่าหมื่นล้านของเขาพังเลยอะชักโครกทองคำ
โอ้โฮ
ชักโครกสภาพไหนหมื่นละ
ผมก็ไม่ได้ขี้มาหลายวันแล้วนะ เออ
ส้วมระเบิดเลยเหรอ?
ใช่ไม่ได้ขี้หลายวันนะโทษระเบิดเลยโทษทีเพื่อน
<chuckles> โอ้ให้ตายเถอะ เอาล่ะ ยังไงก็ไม่ต้องพูดมากละ ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าพิกัดใต้ทะเลลึกขนาดไหนที่เราจะสามารถไปเก็บขยะได้บ้าง ไปดูกันเลย มาตรงนี้
นี่ครับมีสามที่ครับผม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันอันนี้มันอันตรายไปหรือเปล่าเนี่ย พิกัดความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตร นี่หูดับได้เลยนะนั่นน่ะ
ใช่
ใช่
โห
มันมีเขาบอกว่ามี
ซึ่งเขาบอกว่ามันอันตรายมากๆจริงๆอะ
อะไรด้วย เออมันมีอะไรเนี่ยแรกมีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่แล้วก็มี
การติดเชื้อด้วย
การติดเชื้อด้วย
ฉันอยากไปอ่ะ
โอ้ย
อันตรายอันตรายกว่างานกะดึกอีกเพราะตอนตอนเช้า
โอ้โห
<laughs>
ตอนเช้ามันก็ยังมืดใต้ทะเลอ่ะ
นายก็ต้องพกไฟฉายไปสิพี่โม่นายดูฉันฉันซื้อไฟฉายห้าสิบ
ฉันพร้อม
Robux มาเนี่ยนายดู
อะที่ถืออยู่นี่คือไฟฉายเหรอ
ถ้าอย่างงั้นฉันว่านะ
ไม่ใช่นายดูตรงไหล่ฉันสินี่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 
อ๋อแล้วนายถืออะไรอ่ะที่ตักอึแมวเหรอ
ไม่ใช่นี่คือพลั่ว
พลั่วพลั่ว
อ๋อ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 
เถอะ
แล้วไป
พวกนายฉันว่า
จุ๊บแจงคิดว่าไง
ที่ไหนนั้น
นายเลือกเลย ตอนเนี้ยเลือกเลย ฉัน ฉันยังไงก็ได้ ยังไงก็ลึกเหมือนกัน
เร็วๆฉันฉัน
ฉัน
มีหนึ่ง
จะไปแล้ว
คิดว่า
เมตรไหม?
ฉันรอลงเองแล้วเนี่ย
นะ เราควรจะไปที่ที่แบบว่า basic basic ก่อนอย่างเช่นหนึ่งร้อยหนึ่งเมตรแล้วถ้าเกิดว่าเราหาขยะได้เยอะแล้วเนี่ยเราค่อยดำดิ่งลงไปลึกกว่าเดิมนายคิดว่าไงอะ
โอเค ฉันเห็นด้วย มีหนึ่งเมตรบ้างไหม?
หนึ่งเมตรทำไมเอาเอาตาตุ่มลงไปจุ่มหรือไง <laughs> โอเค
เออ
แย่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะทำการนั่งและรัดเข็มขัดให้พร้อมและจากนั้นพวกเราออกเดินทางกันเลย
ออกเดินทางได้
ยาฮ
นั่งเร็วู
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อนสาม
พร้อมจะระบาย
สองหนึ่ง
นายไม่มานั่งอ่ะ
ไปได้ เฮ้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ย นี่เหรอพิกัดใต้ทะเลหนึ่งร้อยหนึ่งเมตร
ว้าว
อย่างน้อยมันก็มีหนึ่งเมตรสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยอะนะ
ฉันว่าดูไม่ค่อยน่ากลัวนะ
เฮ้ย
ไป
โอ้ยเห็นแมงกะพรุนตัวเบอเริ่มเลยอะไร
เฮ้ย
อะไรขาว ๆ อะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเราเราเราสามารถ
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
อุ้ยแมงกะพรุน
ที่จะลงลิฟต์แบบนี้ได้ด้วยอะเนี่ยโคตรเท่อะ
แมงกะพรุนตัวน้อย
ไม่ใช่แมงกะพรุนพวกนายดูผิดแล้ว
เฮ้ย
มันคืออะไร
เราเจอสิ่งมีชีวิตตัว
อะไร
นายรู้
ใหม่
ราวตากผ้าไอ้ไม้กิ๊บหนีบอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนอ่ยู่
ใช เมื่อกี้เนี่ยฉันเจอสิ่งมีชีวิตตัวใหม่เขาเรียกว่าปลาปากเข็ม
อ๋อ
มันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแล้ว
อ๋อ
โอ
ก็ดวง้ตาของมันสะท้อนแสงด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยมันคือแมงกะพรุนน้อย ซึ่งด้านในของมันจะมีแกนกลางที่สามารถช็อตพวกนายด้วยพลังหนึ่งล้านโวลต์เหมือนปิกาจู
โอ้
ฉันว่าข้างนอกอะมันไม่ค่อยปลอดภัยอะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำอะเรารีบหาที่เข้ากันเถอะ
โอ้โห ฉันเข้าข้างใน
อืมฉันก็คิด
อยากหา
ก่อนนะ
เคได้ได้
ตังค์แล้วอยาก
ว่างั้นเหมือนกันนะ
ฉันไม่อยากอยู่ข้างนอก
รวย
สิ่งที่ฉันอยากทำมากที่สุดตอนนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยผมอยากได้น้ำมันงานะมากินกับน้ำปลาหมึกนะเฮ้ยมากินกับ
โอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นก็มีอีกแล้วอะแมงกะพรุนอะ
อะไรอะ
เฮ้ยฉันเจอทางเข้า
ว้าว
ไหน
นี่ไงทางเข้า
โอ้ เห็นเขาว่านี่คือสถานีใต้น้ำที่เอาไว้ใช้สำหรับขุดเจาะน้ำมันนะ
ใช่
โอ้
ขยะน่า
โอ
ขยะน่าจะรา
แต่ว่า
้
คา
พวกมัน
โอ้ยเฮ้ย
แพงนะ
ทิ้งร้างมาไว้นานขนาดไหนแล้วพวกเราจะสามารถเก็บขยะได้เปล่าเนี่ย
เขียว
อุ้ยเขียวเลยอ่ะ
ว้ายเฮ้ยอย่าโดนจุดเขียวนะมันอาจจะเป็นสารพิษ
อ๋อฉันโดนไปแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
โอเค
อะปะโธ่มันอาจจะเป็นตะไคร่น้ำก็ได้นะทุกคนเออ
ใช่เอ้าปิดทำไม
จะปิดปิดทำไมเนี่ย
อ่าฉันลองฉันลองดูว่าปุ่มมันทำงานได้ดีไหม
ตอนนี้ไม่มีทางลงเพื่อน
อ๋อโอเคๆค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะ
แล้วข้างนอกข้างนอกไม่มีปุ่มเปิดนะ
อื
ฉันจะเก็บพลั่วไว้ก่อนเพราะฉันคิดว่าพลั่วคงไม่
ม
เฮ้ย
จำเป็นหรอก
ฉันได้ของนี้มาเพื่อนขยะอะไรเนี่ย
ฮะ ไหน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 
โอ้ยแล้วมันโอ้ยอะไรเครื่องเจาะเหรอ
เครื่องขุดเจาะ
โอ้
ๆเครื่องขุดเจาะ
สว่านเจาะ
ว้าว
เฮ้ยพี่ไม้ฉันว่าเราเอาวางไว้ตรงบันไดตรงนี้ก่อนไหมเพราะว่ายังไงพวกเราก็ต้องมาอยู่แล้วอะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปวางข้างบนตรงหน้าประตูแล้วกัน
ใช่ใช่
โอเคโอเคเราค่อยๆสำรวจไปแต่ละพื้นที่นะแล้วถ้าเกิดว่าเจอของที่ชิ้นใหญ่มากๆเอามาวางไว้ตรงหน้าประตูเราจะได้มีเวลาในการสำรวจ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
รอพี่ไม้ก่อนดิ
ไปด้วยกันไปด้วยไกล มา
ดูนี่ดิ
ก็เดินเดินตามมาแล้ว
ดูมาข้างในดิ
โอ้ยเราดูด้าน
โอ
สุดยอ้ดเลย
นอกอะมันเคว้งคว้างมาก
ว้าว
สถานีใต้น้ำมีตู้เซียมซีด้วยเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่นี่มันคือพิกัดเรดาร์ปะโธ
เพื่อน จะได้แผ่นเห่ล็กมา
ว้าวจุ๊บแจงเอาไปขัดฟันตัวเองซะนะ
แต่มันถืออัน
เว้ย
ต้องแผ่นเหล็ก
เดียวแล้วมันเต็มเลยอ่ะเพื่อน
โอ้เซลแผ่นแผ่นใหญ่
เอาไปวางไว้หน้าประตูตรงนู้นก่อนปะ
ทิ้งยังไงอ่ะ
กด
ตัวจี
Y
กดจี
จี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 
อะไร
อะไรอ่ะ
ผู้ใดวะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผี
อะไรอะ
ช่วยด้วยใคร
สีอะไรอ่ะ
ชีวิตอะไรอะ
ก็ได้
อือ
วิ่งมาวิ่ง
วิ่ง
อือ
มา
วิ่ง
เฮ้ยเอ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วผมช่วยผมช่วยจุ๊บแจงไว้ผมช่วยจุ๊บแจงไว้
ไอ้แล้วพวกเราปิดประตู
ปิดประตู
อ้าว
แล้วพี่ปิดประตูไม่ช่วยแจงเลยพี่กิตพาแจงเอาไปวางหน่อย
มามามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอุ้ยนั่นนั่นคืออะไรอะเลือดเหรอ
เลือดจุ๊บแจงเลือด
เลือดเลือด
นี่คือเลือดเลือดเลือดจุ๊บแจง
จุ๊บแจง
เออ
กระเด็นไม่
เลือด
เลือด
หยดเลย
จุ๊บแจงมาเป็นเกล็ดเลยอะ
แจงเอง มีที่ฮิวฉันไหม
ฉันนึกว่าอะไรรู้ป่ะปุ่มเปิดปิดสวิตช์ประตู
เออ
เพิ่งได้ยินว่าเม็ดเลือดแดงมันเป็นเม็ดอย่างนี้เลย
แม่
นั่นก็หมายความว่าสถานีใต้น้ำแห่งนี้มันมีอาถรรพ์ของผีดำอย่างนั้นเหรอ
ไม่ปลอดภัย
น่าจะมีตัว
ผีตัว
เออ
อื่นด้วย
เมื่อกี้มันอาจจะเกิดจากการทดลองหรือไม่ก็เกิดจากการแบบเอ่อไปเจอสถาปัตยกรรมใต้น้ำเหมือนในหนังหรือเปล่าอะ
คือฉันจะบอกว่า
มันตามกลับมา
มันเจ็บมากเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเราไปเอาเอาเสบียงก่อนได้ไหมเพื่อนเราหิว
ได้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 อุ๊ยจุ๊บแจงดูนี่สิ เส้นทางการเดินเอ่อ
อันนี้มันน่าจะเป็นแผนที่เหรอ
สถานีอวกาศ รู้สึกว่า
อุ้ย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 ชะโม
เราจะสามารถไปที่อีกโซนหนึ่งได้นะ
อะไร
มีซอมบี้ด้วย
พวกนายอยู่ไหน
ฮะ
มีซอมบี้
ซอมบี้
ถือซอมบี้ถือปืน
อยู่หน้าทางเข้า
โอ้ แล้วมันมาได้ยังไงน่ะ
เราทางนี้
ไม่รู้ วิ่งแล้ว
พวกนายไม่ต้องกลัวนะ ฉันมีพลั่วอยู่
ซอมบี้มันคุยกับฉันด้วย มันบอกว่ามัน
ไปจัดการมัน
มันต้องการ อะไรก็ไม่รู้
มันต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการอะไร ต้องการกินสมองนายหรือเปล่า
ไม่รู้แต่นายฉันกำลังคุยคุยกับมันอยู่
นายมันต้องการไอ้นี่หรือเปล่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรเงี้ย
มันบอกว่าฉันไม่รู้สึกถึงปอดของฉันเลย โอเคก็
อ้าว
ฮะ
นายก็นายตาย คุณยังอยู่ไหม
เฮ้ย นายไม่ได้อยู่แล้วเพื่อน นายกลายเป็นซากไปแล้ว อุ๊ยเอา
อุ้ยมันถือปืน
ขอโทษที่ฉันต้องทำแบบนี้
โอ้ยมันยิงปืนฉมวก
ฆ่ามัน จัดการมัน
ตายแล้ว
โอ้
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว
โอ้ ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกติดเชื้อสินะ
อ๋อ
ใช่
มันไม่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตด้วยซ้ำอะ
ถูกต้อง
ตอนนี้เราต้องหาขยะกันต่อครับ
น่ากลัว
ไม่มี
ฝั่งนี้มีคราบเขียวๆด้วยอะ
ตะไคร่ขึ้นนะ
เราไปอีกโซนฝั่งหนึ่งกัน
ฉันจะตามเจ้าหัวปลาหมึกไป
ฉันคิดว่าสถานีน้ำที่นี่น่าจะมีโรงอาหาร นี่ไง มีโรงอาหารจริงๆด้วย
คาเฟ่เทเรียเหรอ
โอ้
ว้าว
ฉันเจอแก้วหนึ่งใบ จะขายได้กี่บาทเนี่ย
แก้วก็ขายได้เหรอ
น่าจะบาทหนึ่งอะ
เอ๊ะ พวกนายฉันเจอเป็ด
เอ่อ เอาเป็ดมาด้วยนะ ฉันอยากอาบน้ำโดยที่มีเป็ดอะ
อ่ะ อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวฉันเก็บไปให้
ฝั่งนี้น่าจะเป็นที่สำหรับเก็บของแล้ว
ฉันเจอฉันเจอ
โอ้ยมาอีกแล้ว
ก็ เป็นเอ่อเตียงนอนสำหรับแม่บ้าน
ฉันเจอผี
อุ้ยอุ้ย
อ้ายผีดำ จัดการมัน
หายไปแล้วพี่
โอ้ โอ้ โอ้
มันโผล่มาหลอกหลอนเราไงล่ะ
ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าเพื่อน ตอนนี้พวกเราขึ้นมาที่โซนของด้านบนในสถานีน้ำ
โอ้โห
ดูเหมือนว่าพิกัดการเดินเรือยังคง เอ่อ ไปที่พิกัดจุดเดิมกับเมื่อกี้ที่พวกเราเจอ แต่ว่า อ้ายมี
อุ้ย
โอ้โหปลาหมึก
ปลาหมึกยักษ์อยู่ในนี้ด้วย
ปลาหมึกยักษ์
หมึกแดง
เฮ้ย เฮ้ย ฉันเจอทองคำอะ
ฉันเจอทองฉันเก็บไปแล้ว ทอง
พวกนาย
แล้วก็โทรศัพท์เก่า
ช่วยด้วย
เอาล่ะ ฉันคิดว่าปลาหมึกตัวนั้นน่าจะถูกใจจุ๊บแจงนะ
จุ๊บแจงเป็นไร
ถึงแม้ว่าฉันจะมีปลาหมึกตัวผู้เกาะติดหัว มันก็ยังไม่สนใจฉัน แสดงว่าจุ๊บแจงมีกลิ่นที่น่าดึงดูดอะ
ว้าว
โอ้
ฉันเหม็นปลาหมึกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
เออ เหม็นเค็ม
เรากลับมาแล้วโอ๊ยแล้วทำไมเราเห็นเกล็ดเลือดเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่คือเลือดใคร
<chuckles> เลือดจุ๊บแจง
แจงอีกแล้วเหรอ
ปลาหมึกตัวนั้นไม่รู้ว่าฆ่าได้หรือเปล่า
มีเลือดผมด้วย
เราต้องคอยเอ้ย
มีเลือดผมปน นั่นไงมาแล้ว
ว้า ย ไอ้ผีดำมันไม่ยอมปล่อยฉันเลยอะทุกคน จะทำไงดี ฉันกลัว
นายตีมันไม่หายเหรอ
อุ้ย อุ้ย
มัน มันไม่ตายนะสิ เฮ้ย
มันหายตัวได้
จะบอกว่าผีผีดำอ่ะถ้านายสังเกตนะนายเห็นมันเมื่อไหร่อ่ะนายต้องวิ่งทันทีเพราะมันจะวาร์ปมาหาคนที่เห็นมันคนแรก
เออ ใช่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 
อืม
ไอ้ปลาหมึกตามใครไปอ่ะเพื่อน
อุ้ย ฉันไม่รู้แต่ฉันได้ยินเสียงคำรามแถวๆนี้ด้วยอะ
อุ้ยอุ้ย
บางทีอาจมีอีกสักตัวหนึ่งเป็นตัวประหลาดในสถานีตรงนี้ก็ได้ โอ้
ตรงนี้อาจจะเป็น
นี่คืออะไรอะ ทางออกไปด้านนอกเหรอ?
สถานีผีดุ
จุ๋ง
ใช่ใช่ทางลง
เฮ้ยปลาหมึกหน้าตามพวกนายไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ตามพวกเรามา คิดว่าเพียงพอหรือยังกับการที่พวกเราเก็บขยะมามีใครได้อะไรมาบ้างอะ
อ๋อ
ฉันได้ทอง
ผมได้สารเคมีรังสีด้วย
ทองกับแก้วน้ำ ทองกับแก้วน้ำ
โอเค
เฮ้ย เรามีสว่านอยู่หน้าหน้าประตูเดี๋ยวไปเอาก่อน
ฉันได้เป็น แก้วกับเอ่อโทรศัพท์เก่าเออเอาสว่านมาฉันคิดว่าสว่านน่าจะขายได้สองร้อยอะ
แต่หน้าประตูมันมีของเยอะเลย พวกนาย พวกนายทิ้งของมาหน่อยดิ มันต้องมีคนมือว่างแบบว่าสามช่องคนนึงอ่ะ
อืม
ผมผมยังว่างสามช่อง
ฉัน
เอ้ยแต่ฉันได้ฉันได้ฉันเก็บได้
ยังว่างนะไม่ได้หมายถึงมือแต่หมายถึงหัวใจ
เออ
เฮ้ย
โอ้นายไม่มี
ฉันจะ
โอ้ยใจยังว่าง
หัวใจเหรอ
เออ นายเป็นคนยังไงอะ
เอ้า
แล้วก็นายบอกหัวใจมันไม่มี
เฮ้ย
ว่าง
ไปเถอะฉันกลับยานแล้วเพื่อน
ฉันไปด้วย
นอกจากปาก ปากว่างแล้วยังหัวใจว่างด้วย
ฉันฉันไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยใครใครใครไม่สบายหรือเปล่าเราเราสามารถฮิวได้นะ
นี่คืออะไรอะ
อ๋อฉันฉัน
เฮ้ยฉันเจอ นี่คือกล่องเวย์โปรตีนไม่ใช่มันคือสาหร่าย
ใช่เหรอ
<chuckles>
เหมือนเลยนะ
อ๋อ งั้นงั้นที่ฉันถืออยู่นี่ Mountain Dew
<laughs>
เอาเมื่อกี้เราเราเก็บไอ้กล้องส่องทางไกลกับไอ้กระจกมาได้อะเพื่อน
งั้นเดี๋ยวลองเอาไปขายดูแล้วกันนะที่สถานี
เอารอด้วยดิ
อะไรเนี่ยเอา
อ้าว
โอ๊ย
อ้าว
ใครขึ้นไป
อะไรของพี่ไม้วะ
ไอ้ปาก แหลมนี่มันจะเฉี่ยวหัวฉันน่ะ
อุตส่าห์จะไปก่อน
ไม่แน่นะชุดดำน้ำของฉันอาจจะแตกก็ได้ไปไปพร้อมกันนะ one two three let's go
วู้ฮู
โอเค
เอ๊ะ
ชา
อู้
มาก
กดจีกดจีกดจียนจียนอุ้ย
นี่มาวางนี้วางนี้
รู้สึกว่าสิ่งที่พวกเราเจอมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไรแต่ว่านี่เป็นดาวเริ่มต้นเรามีเวลาสามวันในการหาของนะโอเค
ยี่สิบเก้าบาทแต่แอนดิว
เหลือสองวันนะเพื่อน
มีคนรวยอ่ะ แล้วฉีตั้งยี่สิบ
โอ้โฮ
เฮ้ยฉันจะลองแท่งทองแล้วมันเท่าไหร่
สี่แน่
เฮ้ยๆฉันอยากรู้
สามสามบาท
เฮ้ยเขาบอกว่าต้องการแค่สองร้อยห้าสิบเองนะ
โอ้โฮ แท่งทองนี่เอาจริงๆนะซื้อป๊อกกี้ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเราลอง
<chuckles>
ฟักกี้
อะ
เอา
นี่คือทอง
ถ้าอย่างนั้น
เป็นว่า
ปลอมเหรอ
เราเราไปที่อื่นกันไหม
น่าจะเป็นทองคำเปลว
โอเค
และแล้วก็มาถึงพิกัดใหม่
เฮ้ย ข้างนอกมันหวงหวงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแป้งแป้งดูนี่
ที่นี่คืออะไรอะทำไมเรามีอะฮะอะไรเหรอ
ดูข้าง
เฮ้ย
อะ
ๆปูเหรอ
ปู
ปู
ปูทา
เฮ้ยปู
ยักษ์
ราบะ
โอ้โห
ปูทาบะปูทาบะ
โอ้โฮ
ไม่อันนี้ปูทานลำบาก
อ๋อ
ทานลำบากแล้วตัวใหญ่เกิน
เฮ้ยมัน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 ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอฉันไม่แน่ใจว่ามันใช่ปูหรือ
ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ฉันฉันขอลงไป survey ดูนะ
เปล่าแต่ดูตรง ท้องของมันน่ะมันมีฟันด้วย
โอ้ my god
ถ้าเกิดว่าเราลงไปเราจะไม่โดนมันกินเหรอเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวอ๋อมันมีตัวเดียวนั่นมันหางเรือเรา
โอ้โห สองตัว
สองตัว
ตัวเดียวเลยล่ะ
ฮะ
สองตัวลงมาดูดิ
โอ้โฮจริง
สามตัวด้วยข้างหน้า ข้างหน้ามีสามตัว
สามตัว
แล้วแล้วเราจะไปยังไงอะที่นี่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สถานีน้ำอีกต่อไปแล้วมันเหมือนเป็นเมืองมากกว่า
เออ เราอาจจะต้องค่อยๆไปนะ
อืม
เพื่อนๆนะ
โอ้ฉันตื่นเต้นไปหมดแล้วตอนเนี้ยฉันเอ๊ยอะฉันรู้แล้วเราเอาพลั่วตีขามันไหม
เฮ้ย ถ้าเรา ไม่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 
พวกตีขามันนะ
นายนายสู้มันได้เหรอ
<chuckles> อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะเห็นเราไหมน่ะ
ฉันคิดว่าถ้าเราไม่ทำตัวเลิกลักเราน่าจะ มันมันไม่น่าทำอะไรเรานะ
ฉันจะไม่ทำ รู้เลิกลักหรอกนะฉัน
โอ้
ผมว่านะ
จะไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร
ไอ้พวกนี้มันอาจจะวิวัฒนาการมาจากปูขนมปัง
เฮ้ยพวกนาย ฉันเจอไอ้นี่แล้ว
เออ
ฉันเจอทางเข้า
โอเคงั้นงั้นเรารีบเข้ากันเลยดีกว่าฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานโอ๊ย
เจอเข้าเหรอโอเคโอเคโอเค เฮ้ยปูขนมปังมันตามมาแล้วปูขนมปังตามมาแล้ว
ขาปูมันแหงมออกมาขาปูมันแหงม โอ๊ยมันเหมือนมันเห็นฉันด้วยมันเหมือนมันเห็นฉันอะ
อุ้ยดังคมคม เฮ้ยมันตามมันตาม
มันตามพวกคุณไปแล้วปูขนมปังอ่ะ
เฮ้ยมันมันมันตามแต่มันแต่มันช้า
เออโอ้โหผมเกือบโดน
โอ้ยดีแล้ว
รีบเข้าไปเลย
เมื่อกี้ผม
ฉันปลอดภัย
รีบเข้าไปเลย
อันนี้ไม่ได้ขนมปังธรรมดาขนมปังบาเก็ตอันยาวๆ
โอ้ฉันบอกเลยขนมฝรั่งเศส
เฮ้ยช่วยด้วย มันตามผม
ช่วยตัวเองแล้ว
ว้าวฉันได้ของ
ลาก่อนพี่กิต โอ้โฮจุ๊บแจงมาถึงก็ได้ขวดเลยนะ
เฮ้ย เบียร์เหรอ ได้เป็นแผงอะนะ
ฉันมาวางไว้ก่อนละกัน
ได้ๆๆๆๆ
เป๊ปซี่โคลา
ฉันดูจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นวิวที่ดีเหมือนกันไม่เห็นปูรู้สึกปลอดภัย
ฉันพร้อมโจมตี
จะลองไปแถวๆเอ่อด้านในที่ลึกที่สุดดูแล้วกัน
ฉันจะตามแป้งไป
ไอ้แป้งไปไหน
นายเดินไม่เหมือนกันเลยอ่ะ พี่โมดนายเดินฉีกจากเพื่อนอ่ะ
อ้าวเราต้องกระจายไง
มีใครตามฉันมาไหมฉันกับพี่ไม้อยู่ด้วยกันนะตอนเนี้ย
ถูกต้อง
ฉันกำลังเดินตามนายอยู่
เฮ้ยพี่ไม้ นี่ๆๆๆห้องควบคุม
มีอะไรไหมที่นี่
มีของไหม
นี่เรามีพวกเป็นของตัวเอง
ไม่มีเลยเด้อ
บ่มีเด้อ
แต่มันมีเสียงคมโคมอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะแบบปูมันเดิน
ก็ใช่น่ะสิเฮ้ยนี่อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แม่เหล็กแม่เหล็ก magnet อ
ว้าว
โอ้ดูดของเหรอหรือว่าเก็บขยะขาย
า ฉันคิดว่า
ไม่ขาย
อุ้ย
น่าจะเป็นขยะนะ
มากอุ้ยเสียงอะไร
ระวังปืนระวังปืนระวังปืน
เฮ้ยโอ้ย
ว้าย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 โอ้โฮเลือด
โอ้
โอ้ทำไมเลือดพุ่งเลย
เลือดกระเด็น
ฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน
ที่
โอเค
มีความตลกคือพอพี่ไม้โดนปืนยิง
แต่ฉันว่ามันจูกได้นะเพื่อน
หน้าไปจุ่มตรงแบบกำแพงพอดี
แล้วผมผมผมจุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแทงจุ๊บมานู่น
จูกไปแล้ว
เฮ้ยๆๆมันมันมีมันมีสัญญาณของปืนอยู่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเขียว
โอ้
มันเป็นสีเขียวมันจะโจมตีทันที มันไปแล้วไปแล้วอุ๊รึบอืม
แล้วมันมีขึ้นข้างบนเนี่ยเราขึ้นข้างบนก็ได้นี่
อุ้ย
โอ๊ย
สล็อต
มีคนโดน อะไรนะพี่กิต
ขึ้นข้างบน
ผม
นี่ขึ้นข้างบนได้เห็นไหม
โอเคขึ้นเลย พี่ไม้นายตามเรามานะ
อ้าว
ฉันปืน
เฮ้ยนี่มันเป็น
โอ
มันจะยิง
ห้องนอนของ
้
เอ่อลูกเรือนี่
เฮ้ยเราเจอนี่โทรศัพท์รุ่นกระดูกหมา
ฉันได้ chemical เพื่อนดูดิ
อืมคราวที่แล้วฉันก็เจอไปแล้วเธอะขายได้แค่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองอะ
เหรอ อ้าว
โอ้เลือดเหลือนิดเดียว
ฉันเจอสารเคมี
อย่าทำแตกนะจุ๊บแจงไม่งั้นเธออาจจะกลายเป็นเหมือนไอ้คนเมื่อกี้ได้อะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ฮะ
โอ้นาย จะบอกว่าที่เนี่ยกว้างมาก
เฮ้ยปืนปืนพร้อมยิง
เลือดเหลือนิดเดียว
เจอพิกัดผู้บุกรุกเจอพิกัดผู้บุกรุก
อย่ามาทางนี้ห้องตัน
เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันฉลาดกว่า
ไปแล้วโว้ย
เอ ไอ ว้าย
<chuckles>
โอเคฉันรู้แล้วว่าทำไมพี่กิตบอกว่าอย่ามาทางนี้
ทางตัน
<chuckles> มองจากตรงนี้เราเห็นชัดมากเหมือนมันพยายามจะมาบุก
นี่เรากลับมาที่เดิมแล้ว
<chuckles> ในในเรือ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 
ของเราหรือเปล่าเนี่ย
มามันตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่ง
อะไรเหรอ
วิ่งชนทำไม
คนครึ่งตัว
เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะ
ตัวบ้าอะไรวะน่ะ
ตีมันได้ไหม
เฮ้ยมันมันมันเหมือนเหมือนพวกเงือกอะ ใช่ไหมพวกเงือก
อุ้ย
เออมันมันมีสาหร่ายด้วย
เออ
พี่กิตตีมันพี่กิต
ติดติดตัว
อ๋อฉันว่าแล้วเชียวว่าไอ้สาหร่ายที่อ้าย
ว้า
ฉันไม่มีเลือด
สาหร่ายที่เราเห็นน่ะตามยานน่ะมันคือเศษซากของไอ้เจ้าตัวนี้นี่นา
โอ้
เอาไงดีอะ
โอ้โฮ
มันมันเฝ้าสมบัติอยู่หรือเปล่าดูก่อนดูก่อน
แต่มันเดินช้าอยู่ฉันว่าพวกเราน่าจะวิ่งหนีฉีกไปได้อะ
ใช่เมื่อกี้มันมันข่วนตูดผมไปทีนึง
แล้วปูมาใกล้เรือเรามาก ไป ๆ ฉีก ๆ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 
ทางไหนอะ
แคว ๆ แคว ๆ
นี่ไงสาหร่ายที่มันทำตกไว้
มันปล่อยเมือกมาเต็มเลยอ่ะ
อื้อฮือ ฉันอยากเอาไปทอดจังเลยนะ
เออ
ทอดแล้วปรุงรสผงปาปริก้า
หิวเหรอ
สล็อตสล็อต
ว้าว
ว่าไง
หันหลังมาดูเด็ก
ฉัน ฉันเห็นแล้ว มัน มันตามฉันมาอยู่เนี่ย แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะกินนายก่อน
ตามไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs>
ปิดประตูดินี่เนี่ย
เออ
ทางไหนอะ
ดีมากจ้ะ
เรามาทางนี้หรือเปล่า
จริงๆเราเรา
นี่เราวนมาทางเดิมแล้วเปล่า?
เราต้องหาทางขึ้นนะ มันจะมีบันไดขึ้นอยู่อ่ะ ฉันเห็นอยู่
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ
เนี่ย
โอเค อ๋อเป็นการสำรวจที่น่าตื่นเต้นมาก
โอ้
เราเจอสิ่งมีชีวิตประมาณ ห้า ชนิดแล้วนะ ที่โลกไม่เคยค้นเจอมาก่อนน่ะ
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าฉันกำลังจะตาย
ฮะ นายกำลังจะตายเหรองั้นก็มาสิ
ใช่เลือดฉันเหลือติ่งเดียว
มานี่
โอ้
ฉันมียา ฉันรู้ว่านายต้องการเอาไป
หิวยังไง
ไมกี้
อู้สรู้สึกเกือบเกือบจากกำลังจะตายเป็นเกือบตาย
อะไร
<chuckles> โทษที
ขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ฉันมีเงินแค่ ห้าสิบ บาทพอที่จะซื้อ
<laughs>
Med Kit แบบกาก ๆ มาน่ะ <chuckles>
ฉันเจอน็อต
โอ้น็อตใหญ่น็อตใหญ่
อ้อเก็บมา ๆ จริง ๆ เนี่ยฉันคิดว่าเราจะรวยนะ
อุ้ย
ถ้าเกิดว่าเราขายโต๊ะตัวนี้อะ
เฮ้ย ถ้าเกิดลงไปนี่คือออกไปเลยนะ
เอออย่าอย่าออกนะไปไปไป
เจอปูเหรอ
มันเป็นทางออกอีกทางเหรอ
หรือว่าเราจะลองไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ใช่
เออไปดูอีกฝั่งเถอะ
ลงไปนี่คือเจอปูทาราบะเลยนะ
แต่พูดก็พูดนะ ทำไมพวกเรายังสามารถอยู่ที่นี่ได้ ทั้ง ๆ ที่ทุกคนกลายพันธุ์ไปหมดแล้วอะ หรือว่าพวกเรามีเลือดนักสู้
เฮ้ยพระเจ้า
เลือดต้าน
เปล่าพวกเรามีชุด
ตากเหรอ
ไวรัส
ป้องกันต่างหาก
เรามียีนไงล่ะ ยีน
อ๋อ
เฮ้ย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 
ยีนป้องกัน
อ๋อกางเกงยีน
อ่า
ในนี้ไม่มีอะไร
แรงเลอร์
เฮ้ย เสียงอะไรโคม
เฮ้ยอะไรอะเจออะไรอะปะกระจก
ลูกอมเหรออ๋อกระจกเหรอ
ฮะ
ใครมือถือใครมือว่างว่างโอเค
ฉันฉันฉัน
ถึงแล้ว
ผมดูเป็น
ฉันถือได้แล้ว
ๆไม่มีแล้วตันแล้ว
ลูกอม
เอาทางตันนะ
โอเคโอเค ไปเถอะ เท่ากับว่าตอนนี้พวกเราได้ของมาเยอะแล้วนะ มีใครได้อะไรมาบ้างจ๊ะ?
ไม่มีเลย
ฉันได้ radioactive chemical กับกระจกมือ
ฉันได้แค่ตัว magnet อย่างเดียวอะ
ฉันไม่ได้อะไร
แล้วนั่น
ผม
สักอย่าง
อะไรอะ
ได้เครื่องยนต์
มันมีข้างหน้าด้วยที่เราวางไว้
เอ๊ะไอ้นี่ที่เป่า
กับน็อต
อะเพื่อน
ลูกโป่งเปล่าเนี่ย อมยิ้มเหรอ จุ๊บแจงได้อมยิ้มมา
กระจก
กระจก
แต่ฉันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
น่าเกลียดจังเลย
ที่เราวางทิ้งไว้ข้างหน้าจำได้ปะ
อ่า
อ๋อขวด
โอ้โฮจะวางทิ้ง
ไอ้กล่อง
เหรออ๋อ
ไว้ข้างหน้าเราอาจจะต้องไปเอ่อ
กล่องขวดอะไรอ่ะ
เข้าทางทางเข้านะ เพราะว่าเราย้อนกลับไปเราจะเจอ
เฮ้ยอันนั้นสล็อต
Mermaid แล้วก็ปลาหมึกยักษ์ แล้วก็งูเขียวหางไหม้อะ
ไปดิปะ
อันนั้นโดดไปเลยเหรอ
กระโดดลงมาได้เลยปูไม่ได้อยู่ทางนี้
บุ้ม
หาทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็กลับยานกัน
ทางเข้าเหรอเดี๋ยวผมหาอีกทางนึงนี่
ไม่ใช่ทางนี้แน่จุ๊บแจง มืดมาก
ปูทาราบะอยู่ฝั่งนู้นนะผมคิดว่าน่าจะทางน่าจะอยู่ทางนู้น
โอเค นี่ไง
เฮ้ยจริงด้วยเพื่อนอยู่ทางนู้น
หิวอยากกินปลา พวกเราไม่ใช่ปลาในสายตานายหรอกนะ
เฮ้ยมันเดินมา
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไปละผมไปละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมันจะมันโจมตีพวกเราอยู่นะเนี่ย
มันมันมันจะเหยียบหนามันจะเหยียบหนา
ใช่มันจะเหยียบนะ
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
หรือมาทันไหมมาทันไหม
ถ้าฉันโดนบี้ไปแล้วก็ฉันบอกเลยพวกเราได้เละกลายเป็นปะการังแน่ไปวิ่ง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 
วิ่ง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  วิ่ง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 ชิดขวาชิดขวา
โอ
เดี๋ยว้แล้วขึ้นไปเอาของ
อุ้ย
ไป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 เอาของ
ขึ้นไปเอาของ
ฉันมือเต็มแล้วอะ
ฉันไปเอาของเดี๋ยวฉันเฝ้าต้นทางให้เอง
ไม่ฉันมือเต็ม
โอ้
งั้นเราต้องฮิวตัวเองก่อน
มานี่มานี่มานี่ฉันฉันมีมืออยู่สามมือ
เอาพี่ฮิวอ่ะไป let's go
มือสามมือมันมาจากไหน
อ้าวนายไปเหรอไปนายไปสามมือไหมนายถือนายขวดขวดข้างบนข้าง
มามามาฉันเอง
ถือทีนึงมือเต็มเลยอ่ะ
บนเพื่อน
มีมีข้างบนมีข้างบน
เนี้ย
โอเคได้ละ
ไปยัง
ไป let's go
ไป
เฮ้ยปู
โอ้โห
โอ้ โอ้ขาปู
ปูมาอยู่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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 
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนายชอบกินขาปู
โอ้ปุ
โอ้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 
ไม่เหรอ
มปูจะมีพิกัดอยู่ว่าแบบว่าเหยียบกระทืบตึงๆให้พวกนายพยายามเอ่อดูจังหวะให้ดีๆเหยียบกระทืบตึงๆ
ตึงๆนะ ตึงๆ
สล็อตจะบอกว่าเมื่อกี้ทุกคนน่ะพร้อมใจกันโดยไม่ได้นัดหมายให้นายวิ่งไปก่อน
เออฉันเห็นอยู่พวกนายหลบอยู่ตรงประตูอะแบบว่าเอาหน้าจุ่มเลยอะ
เราอยากเห็น เราอยากเห็นเฉยๆไม่ใช่อะไร
<laughs>
ว้าวมันปูแต่นี่
มันไม่ตามหรอกมันช้าเกินไปบลูช้ากว่านี้เนี่ยพี่ขอไปขายขยะก่อนนะน้อง
น่ารักจัง
ไปเร็วไปเร็ว
ปูไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โตอร่อยถูกหลักอนามัย
อุ้ยตกใจอุ้ยโหปลาปลาเข็มวิ่งใส่หน้าตกใจหมดเลย
<chuckles> ไปเถอะขึ้นลิฟต์กันครับ
เฮ้ยรอ รอเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งกดนะ
มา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 ใครช้าตกรถนะและแล้ว
มาฮะ อ้าย
ใต้น้ำในความลึกหนึ่งร้อยสามสิบห้าพวกเราก็ได้ขยะมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ถ้าเกิด
เอาวางขยะไว้ตรงนี้ฮะ
ครบ ครบยังถ้าเกิดครบแล้วต้องไปที่ drop off
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมอยากรู้ไอ้เครื่องยนต์เนี่ย
โอ้ยฉันว่าน่าจะเกินนะเนี่ยพวกเราได้โบนัสแน่เลยอะ
เครื่องยนต์ป้าบโอ้โหสามแปด
สามแปดเฮ้ยเกินเกินเกิน
อุ้ยสุดยอด
น็อตอีกห้า
ไปไปไปงั้นเอาขยะไปขายก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปในพิกัดที่ลึกกว่าเดิมอะ
ไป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 
ไปไปไปนั่ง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 
นี่ฉันจะนั่งพิกัดคนขับโอ้ยเฮ้ยปูมันกำลังเข้ามาที่ยานของเราแล้วเร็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 วหน่อยพี่กินเร็วหน่อย
เร็วเร็วงั้นเรารีบไปดิ
โอเคกำลังกำลังขยับอยู่ขยับอยู่
โอ้ยโอ้ยมันมันมันเข้ามาใกล้มากมันเข้ามาใกล้มาก
บูซู ไปแล้ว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 
มันสามารถ
ปิดยานปิดยาน
กินยาวได้เลยนะ มันกินยาวได้เลยนะ
โอ
เออ
้
อ๋อ
โชคดีที่พวกเราออกมาทันไม่งั้นพวกเราตายแน่
งั้นเราเอาของไปขายนะเพื่อน
ไปขายของกัน
โอเคครับ
ชื่อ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 
ไปขายของ
เนี่ยเหรอที่ขายของ
อ่า ใช่แล้วที่ขายของครับ
ว้าวพิกัดเหมือนคล้ายๆทุ่นในน้ำเลยนะ
อ๋อเอา
อ่ะแล้วลงไปอีกแล้วไม่เอาของก่อนเหรอ
เฮ้ย อย่างงี้ไหมทุกคน เราหยิบของใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ปาลงไป
โยนโยนวางวางไว้วางไว้นี่เออวางไว้นี่เอ
แบบเนี้ย เอ อ
อ
เอ้ย
หยิบของแล้วก็วางลงไปทุกชิ้นก่อน แล้วค่อยขยายไป ขยายขยับเอาไปไว้หน้ายาน หน้าร้าน ปึ๊บ
นายนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะ
ใช่ฉันฉลาดอยู่แล้ว
เออ
ไป let's go
Let's go
เป็นเพื่อนมาตั้งนานเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้โฮ
อุ้ยอุ้ย
ที่นี่มีตู้คอนเทนเนอร์เต็มเลยอะ แสดงว่าเขา น น่าจะแบบว่ารับซื้อของเก่าเยอะนะเนี่ย
วางตรงนี้เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ มีกระดิ่งไหมล่ะ?
อ่าใช่วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรง
เออ
อืมไม่ไม่สั่นนะ
นี้ เอ้คุณคุณนะมีกระดิ่งเนี่ยมีกระดิ่ง
ฉันวางแล้ว
จะลองกดไหม
กระดิ่งแบบนี้มัน
ฉันไม่กดนะ เพราะว่าถ้าเรากดกระดิ่งมากเกินไปของเราจะหายหรือเปล่า
กลัวไม่หายนะกลัวตาย
กลัวตาย
หมดยังหมดยัง
ของหมดยัง หมดแล้วจ้ะ
แป๊บแป๊บกำลังเอาไป
ปึ๊บ
วางไม่วางไม่ครบเดี๋ยวไม่ถึงนะยอดไม่ถึงนะ
กดกระดิ่งเลย
ยางพึ่ง
อ่าจุ๊บแจงกดอ่าอ่าเรียบร้อย
สวัสดี
กิ้ง
อ่ะ
คร
กิ้งกิ้งกิิ้ง
บ พวกเราเอาของมาขายแล้วครับผม
อุ้ย
ว้ายโอ้โฮ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ๊ย เมื่อกี้มีใครตายไหมอะ?
ไม่มี
ไม่มี
เห็นพ่อค้านั่นไหมหน้าตาน่ากลัวโคตร
ผม ผมผม ผมเกือบอะ
เอ้าทำไมขายได้หกสิบบาทเองอ่ะ
เฮ้ย
มันได้กำไรมาแค่หกสิบไงเราใช้หนี้หมดไง
ใช่ ก็ กำไรไงที่เหลือเป็นหนี้
พวกเรา
อ๋อ
ไง
ฉันว่านะ เฮ้ย โอ้โฮ
อืม
ครั้งหน้าเนี่ยพวกเราอย่าเข้าไปใกล้ ๆ ไอ้ที่วางของเลยนะ ถ้าเกิดว่ากดไปเนี่ยตายแน่
อ่า
ฉันฉันไม่คิดจะเข้าใกล้อยู่แล้ว
โอเค เออ ฉันอยากรู้จังเลยว่าพี่โม อา
โอ้
อ้าว แล้วใคร
ฉันไม่ได้กด
ห้าสิบ Robux
จับจัดไปจับไป
ห้าสิบ Robux
กำลังพูดอยู่ว่าฉันอยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดว่ามีใคร
โอเค รู้ยังรู้ยัง
รู้แล้ว มีใครแบบว่าอยู่ตรงนั้นจะโดนกินไหม แล้วก็
เฮ้ยตาย
นายเป็น
นี่ครับ
นายเป็นหนูทดลองที่ดี
โอเค
เฮ้ยถ้าเกิดเราเสียห้าสิบ Robux ของไม่หายเพื่อน
อ
เย
เอ้อ
า